วันนี้หนูอุตส่าห์แบบอยากคิดบอกให้มันดูแบบร็อกร็อกแต่ว่าความร็อกมันหายไปหมดแล้วเนี่ย อย่างแบบ เคยเห็นเอวิลลาวินแต่งวะที่แบบดำหมดเลย รอเป็นสาวก่อน ทำไมเราต้องทรมานตัวเองด้วยการอาบน้ำว่าทำไมวันนี้หนูพูดเร็วอะทุกคนถ้าบอกให้หนูพูดช้าหนูจะพูดช้าให้คนรู้สึกว่าหนูพูดเร็วขึ้นแบบ จากเมื่อก่อนเยอะมากซึ่ง มันไม่แบบ ไม่มี ทำไมเราต้องทรมานตัวเองด้วยการอาบน้ำคะ โห ดิฉันบอกตรงนี้เลยว่า คือช่วงเนี้ยอากาศมันแบบมันเย็นใช่ป่ะทุกคน แล้วก็คือน้ำในแท้งมันก็จะเย็นไปด้วยแล้วก็คือที่บ้านเนี่ยตอนอาบน้ำก็ประมาณ14องศาตอนนั้นเมื่อวานเลย แล้วโป้อะโอ้ยเจ็บ <laughs> ผมยุ่งอะ โอเค โป้เป็นคนสระผมทุกวันเพราะว่าเป็นคนผมมันง่ายแบบเป็นคนหัวมันอะก็เลยต้องสระผมทุกวัน แล้วทีนี้ก็เลยแบบน้ำมันเย็นขนาดแบบเปิดแบบเครื่องทำน้ำอุ่นนะแล้วแบบเปิดแบบบิดจนสุดแบบสุดแล้วจริงๆอ่ะ ยังแบบ ยังไม่เย็นยังไม่อุ่นเลยอ่ะและนี่ก็คือต้องสระผมทุกคนเข้าใจปะเพราะมันแบบ และนี่ก็คือแบบก้มหัวแบบก้มหัวแล้วก็เอาน้ำมาราดหัว แล้วก็แบบไม่ให้ตัวโดนน้ำอ่ะแล้วก็แบบเวลาจะอาบใช่ไหมก็คือแบบต้องค่อยๆต้องค่อยๆแบบฟึบเอาแบบเอาฝักบัวมาแบบฟึบฟึบก่อนตึ๊ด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 คือแบบไม่ไหวจริงๆอ่ะคืออาบไปแล้วก็จะร้องไห้แล้วทุกคนรู้ป่าวว่า คือโป้อะเป็นคนที่อาบน้ำก่อนล้างหน้าแปรงฟันก็คืออาบน้ำเสร็จแล้วค่อยมาล้างหน้าแปรงฟันทีหลังแล้วทีนี้ก็คือแบบ <laughs> พออาบน้ำเสร็จใช่ไหมทุกคนก็แบบใส่ผ้าอะไรอย่างงี้แล้วก็แบบตัวสั่น แล้วก็แบบล้างหน้าแปรงฟันแบบโอ๊ยแล้วก็กว่าจะเดินมาแต่งตัวได้ก็แบบ ทุกคนเคยหนาวแบบฟันขบกันปะที่แบบอย่างนี้เลยอะแบบฟันขบกันเลยอะ นี่ก็แบบเอ้ย ไม่ไหวแล้วจ้าหนาวมากอยากจะกรี๊ด นี่เรียนออนไลน์จริงไหมเนี่ยเรียนออนไลน์จริงๆสิ แต่ก็คือเวลาดูซีรีส์มันก็มีบ้างไง ก็แยกประสาทได้แหละก็หูหนึ่งก็ฟังครูหูหนึ่งก็ดูซีรีส์อะไรอย่างนี้